พามาดูสตรอเบอรี่จ้ะ เห็นแดงๆแวบๆอยู่ อ๋อ นี่ไง ใบกระดงปัน ไหนล่ะ นี่ อุ้ย ลูกสุกแล้ว ยังไม่สุกดีเท่าไรเลยจ้ะ ยังเขียวๆอยู่ เอ้ย ยังเหลืองๆอยู่ ว้าว สุดยอด <laughs> ดก ดกหน่อยๆ บ่ได้บำรุงอะไรเลยจ้ะ เห็นไหม เนี่ย เอาไว้อย่างงี้ก่อน ให้เขาไว้อย่างงี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นอีก โอ้ ถ้าบำรุงดีๆนี่ก็จะได้กินอยู่จ้ะ ไม่ค่อยได้บำรุง ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ ถุงปุ๋ยว่าจะเก็บเลยไม่ได้เก็บ เอาว่าจะใส่เพิ่ม ต้นทับทิมก็ว่าจะเปลี่ยนกระถางไม่ได้เปลี่ยนเลย นี่ ว่าจะเอากะปิ เอาอันนั้นมันเริ่มออกลูกแล้วจะเห็นป่ะจ๊ะ ลูกเล็กๆ นี่ต้นอันนี้ฟักทองก็ออกลูกละ นี่ค่ะ ลูกเขาไม่รู้จะติดหรือเปล่าปีนี้ค่ะ เนี่ย ลูกฟักทองฮอกไกโดนี่ โฟกัสบ่ละ บ่โฟกัสเลยเนาะกล้อง นี่ นี่จ้ะ อุ้ย อันนี้ดกนี่ เป็นพวงเลย เป็นพวงเลยเนาะ ยาวดี ไม่รู้แมงหนอนอะไร โอ้ย เนาะ นี่ค่ะ กำลังดกเลย จะได้กินอยู่ <laughs> อันนี้ดอกไม้อะไรไม่รู้จ้ะ ไม่รู้ดอกไม้อะไรปลูกไว้ ก็นึกว่าแต่เขาบ่เป็นเนาะค่ะ ปลูกจนลืมอะค่ะ ไม่รู้ดอกไม้อะไร มันอยู่ในกระถางเนาะค่ะ ที่นี่ก็เลยจำไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ ผัก ว่าจะถอน เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆจะถอนออก ให้มันถี่ๆ ห่างๆเนาะ จะได้มันก็จะใหญ่ๆค่ะ กระถางนี่แหละสวย ยกไปให้พี่สาวกระถางหนึ่งเนาะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าของพี่สาว นี่ค่ะ ลูกเล็กๆ ดินนี่ไม่กระถางนี่ไม่ค่อยงามเลย ดินปลูกผัก ดินนี่งามดี ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ประมาณนั้น พามาชมผัก ปีนี้ปลูกไม่หลาย เพราะมันอากาศมันเย็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักขมเนาะค่ะ ผักขมแนวใหญ่ต้นใหญ่ ผักขมฝรั่งอะไรจ้ะ ยาวเราไม่รู้จะเอาห้อยยังไงเนาะปลูกในกระถางปกติผักทองหรือว่าอะไรนี่ปลูกตามดินเนาะลงดินเรื่อย เราก็มีพื้นที่อยู่แต่ว่ามันเป็นดินกรวดขุดยาก ต้นมงต้นไม้ผักมันก็งอกยาช้าค่ะ นี่จ้า พาทำสวนเล็กๆแค่นี้แหละไม่ถ่ายตรงอื่นดอกพอมันรกเนาะ ไม่ได้เจ็บปวดมือด้วยนี่ที่ถ่ายแค่นี้ แดดดี ถ้านางยาวไม่รู้เราจะเอา ไป ทางไหนดีเนี่ย นึกอยู่ว่าจะทำยังไงเนาะวันนี้ ขั้นที่ตั้งทางฝั่งนี้ฝั่งทางยื่นถ่ายนี่ก็ มันไม่โดนแดดขั้นที่ตั้งตรงนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวจะเอากระถางตรงนี้ออก แล้วก็เอากิ่งเข้าย้ายไปกระถางอันต้นนน เพราะว่าเดี๋ยว ใบกระเทียมป่าเขาก็ยุบเนาะค่ะประมาณเดี๋ยวเขาเก็บเม็ด แล้วก็เอาสองต้นนี้เคลียร์เข้าย้ายไปนนเวลามีลูกเราก็จะหาไม้มาค้ำให้เขาหอยตรงเต็งตรงเต็งไทย ลงพื้นเขาก็จะ ลูกจะเน่าเนาะประมาณนั้น ก็มารอชมเนาะเดี๋ยวว่าจะเอา นม ไข่แล้วก็กะปิมาผสม ดูวิธีบำรุง แต่ไม่รู้อันนี้มันเป็นอะไรเป็นไข่ๆขึ้นน้ำ แมวมันมาเยี่ยวมาฉี่อย่างนั้นเนี่ย ได้กลิ่นแบบเหม็นๆคือเยี่ยวแมวฝั่งนู้นในสวนน่ะ ประมาณนั้นนะคะนี่ต้นทับทิม <laughs> ลูกนี่ของปีที่แล้วจ้ะลูกทับทิม อันนี้ก็ดอกกำลังออกเนี่ย ดอกกำลังออก โอเค อาจจะย้ายปลูกกระถางไอ้ปลูกตะไคร้ นี่จ้ะกำลังติดลูกแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นนะคะเพื่อนๆ ไม่กล้าไปจับนางเยอะถ้าเป็นแผลเป็นอะไรก็ไม่กล้าเนาะเห็นบ่ กำลังติดช่อลูกเนาะค่ะเยอะ ดูดีๆจ้ะจะเห็น <laughs> ช่อลูกเขาเนาะบวบนั่นแหละจ้ะ นี่ก็สะระแหน่ต้นใหญ่ดี ต้นใหญ่มากปลูกคะน้าปลูกผักขมบงอกซ้ำ นกมาเขี่ย เราจะเอาดินใส่ไหมเดี๋ยวจะไปซื้อดินมาที่เหลือแล้วก็จะเอามาใส่ เดี๋ยวเด็ดเด็ดเด็ดเขาแล้วเอาออกกินแล้วก็จะเอาดินใส่ เดี๋ยวก็เด็ดได้แล้วจ้ะแต่ว่ากูล้างดีๆนะแมวมันมาเยี่ยวนะจนตูดปิ๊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 ดตัวผู้ตัวเมียไม่รู้อะ <laughs> โอเคจ้าเพื่อน จ้ะ ฝนตกวันนี้ ตกพอปล่อยๆ ตกพอแฉะๆเนาะค่ะ เนี่ยไม่ได้ฉีดยาเลย เดี๋ยว แต่ว่าไม่จับหรอกค่ะ เป็นเพลี้ยเป็นอะไรเนาะงานนี่ ถ้าช่วงนี้ถ้าฉีดยานี่ พ่นยาเนี่ยมันจะไม่เน่านะคะ กำลังติดช่อดอก เนี่ยกำลังช่อดอก ปีนี้ก็โอเคอยู่ บ่ดกเท่าไหร่ บ่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะปีนี้ ดูละ ทุกทีติดช่อเยอะ เนี่ยจ้ะ ขอตัวไปเท่านี้นะคะ พาชมองุ่น สวนองุ่นที่บ้านอยู่ บ้านเช่าอยู่ บ้านอยู่นั่นแหละ โอเคจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ เหนื่อยงานแต่จ้ะเพื่อนๆ ทำ 11 ชั่วโมงเมื่อวานนี้ เหนื่อยสุดๆ 11 ชั่วโมงเต็มๆ เพราะว่าคนไม่มี คนไม่เยอะ เขากลับบ่าย 2 ทีนี้เราสองคนก็เพื่อนร่วมงานผู้หญิงเพื่อนบ้านนี้นะ ทำกันถึง 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่ม 15 เข้า 9 โมงเช้า เลิก 2 ทุ่ม 15 เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ ใครว่าดีเนาะ เหนื่อยจ้ะ แค่นี้ยังเหนื่อยเลย ตื่น 4 โมงเช้า ปกติก็เที่ยงแหละตื่นแหละจ้ะ ก็เลยตื่นเถอะ เพราะว่าเสียงนกเสียงคนเขาทำงานรอบบ้านเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ พามาชม มาทักทายสวนเล็กๆของสาวไทยในต่างแดนเนาะค่ะ ก็ลาไปตกต้นบวบ ต้นผักทองฮอกไกโดเนาะค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก้อนเมฆ <laughs> ลาไปตรงก้อนเมฆแหละ สวย แดดดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พาชมสวนเล็กๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตาม กดกำลังใจให้สาวไทยด้วยจ้า บ๊ายบาย